ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ 28 ถูกล่า เกาอวีถือจดหมายเอาไว้ในมือที่สั่นไหวเล็กน้อยเขารู้สึกว่าเลือดพุ่งขึ้นไปที่หัวดวงตาที่เย็นชาและมืดมนของเขาเต็มไปด้วยจิตสังหารอยู่เต็มเปี่ยม นายน้อยเกา ท่านมีความคิดเช่นไร เหลียวเหยียนรู้สึกว่าแขนขาของเขาเย็นเยือกราวกับน้ำแข็งเย็นเชียบ เขาถามอีกฝ่ายด้วยใบหน้าเย็นชา ตระกูลหลิงทั้งหมดอพยพไปแล้วเป็นหลักฐานอย่างดีว่าคนของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายกำลังใกล้เข้ามา เหตุผลที่พวกเขาไม่บอกกับเราโดยตรงแต่เลือกที่จะใช้วิธีอ้อมค้อมเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะพวกเขาคิดว่ายังไม่มีหลักฐานสำคัญที่จะใช้กล่าวหาตระกูลเฟิง พวกเขาเกรงว่าพวกเราจะไม่เชื่อจนทำให้เคลื่อนไหวได้ล่าช้ายิ่งกว่าเดิม เกาอวิกล่าวด้วยสีหน้าเย็นชาก่อนจะเริ่มพูดต่อว่า ทันทีที่อพยพกันไปหมดแล้ว พวกเขาก็ได้ส่งสัญญาณเพื่อแจ้งถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ในครั้งนี้ ใช่ เหลียวเหยียนพยักหน้าพลางกล่าวด้วยสีหน้าหนักแน่นว่า พวกเราอาจจะเหลือเวลาไม่มาก ข้าจะแจ้งสมาชิกกลุ่มให้ออกเดินทางไปเทือกเขาอาร์กติกเดี๋ยวนี้เลย มันคงเป็นการดีถ้าพวกเราไม่ทำให้ตระกูลเฟิงตื่นตัวแต่นั่นคงจะเป็นไปไม่ได้ เกาอวีรู้อยู่เต็มมอกว่าการออกเดินทางที่ผิดปกติของตระกูลหลิงจะต้องทำให้เฟิงยี่และพวกรู้สึกสงสัยถ้าพวกเขายังตามออกไปอีกพวกเขาย่อมไม่สามารถปกปิดตระกูลเฟิงได้อีกต่อไป ถ้าตระกูลเฟิงและดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายร่วมมือกันจริงงั้นพวกมันก็ยอมทำสัญญาโดยละทิ้งความดีเพื่อขวางทางพวกเขา ตระกูลหลิงลงมือไวจริงๆพวกเขาเป็นเช่นนี้เสมอพวกเราดูเป็นเต่าที่ตามหลังอยู่หนึ่งก้าวนี้อาจจะไม่ง่ายนักก็ได้ เหลียวเหยียนถอนหายใจก่อนจะกล่าวต่อว่าสมาชิกตระกูลหลิงอยู่กับพวกเราตลอดเวลาไม่มีใครที่ออกไปจากค่ายพวกเขาไปเอาข่าวมาจากไหนล่ะ ต้องเป็นผู้ชายที่ชื่อฉินเลี่ยแน่ เขาเป็นคนเดียวที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระตลอดเวลา เกาอวิส่งเสียงฮือออกมา เจ้าโง่นั่นน่ะเหรอ เหลียวเหยียนถามด้วยความตกใจ เจ้าโง่งั้นเหรอ ดวงตาของเกาอวิเย็นชาเขาสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเสียงดังว่า หมอนั่นมันชั่วช้าที่สุดในตระกูลหลิง ตระกูลหลิงถอยทัพได้อย่างทันท่วงที ทิ้งให้พวกเราอยู่ด้านหลัง ตอนนี้ พวกเราต้องมาฝืนต้านทั้งการโจมตีของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายและตระกูลเฟิงเพื่อถ่วงเวลาให้พวกมันหนีรอดไปได้ ช่างเป็นปีศาจที่สารเลวนัก เหลียวเหยียนคิดตามก่อนจะตระหนักได้ว่านอกจากฉินเลี่ยแล้วก็ไม่มีใครอื่นจากตระกูลหลิงที่เล็ดลอดจากสายตาของเขาไปได้ ดังนั้นเขาจึงเชื่อกวีว่าคนที่อยู่เบื้องหลังตระกูลหลิงไม่ใช่ใครอื่นแต่ก็เป็นฉินเลี่ยนี่เอง พวกมันวางแผนสังเวยพวกเราเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ให้ตายสิ พวกมันทั้งอำมหิตและชั่วช้าจริงๆ เหลียวเหยียนถอนหายใจอีกครั้ง ไอ้สารเลวฉินเลี่ย เกาอวีสาปแช่งด้วยความโกรธเกรี้ยวก่อนจะออกจากเต็นท์ของเหลียวเหยียนอย่างเร่งรีบเขาเริ่มแจ้งตระกูลเกาอย่างเงียบๆว่าให้อพยพไปยังส่วนลึกในหุบเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พี่ใหญ่เหลียวพี่ใหญ่เกาพวกท่านคิดจะทำอะไรนะนี่มันช่วงกลางดึกนะหรือคนของพวกท่านหายเข้าไปในป่าเหมือนกัน เฟิงยี่สังเกตได้ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลตั้งแต่เมื่อครู่แล้วเขาเห็นตระกูลเกาพยายามออกไปอย่างเงียบๆหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าแผนเกิดผิดพลาดแล้ว เขาไม่มั่นใจนักว่าแผนอันละเอียดละออนี้จะผิดพลาดไปได้อย่างไร แต่เขารู้ว่ามันได้ถูกเปิดเผยเรียบร้อยแล้ว เกาอวีไม่ใส่ใจอีกฝ่ายแม้แต่น้อยดวงตาที่เย็นชาและมืดมนจ้องมองอีกฝ่ายอย่างโหดเหี้ยมก่อนจะพาตระกูลเกาไปยังส่วนลึกของหุบเขาอย่างรวดเร็ว เขารู้อยู่เต็มอกว่าคนจากดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายใกล้จะมาถึงแล้วถ้าเขาพยายามเผชิญหน้ากับเฟิงยี่ในตอนนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายเขาจึงทำได้เพียงอดกลั้นก่อนจะกระตุ้นให้สมาชิกตระกูลเกาหนีไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นายน้อย เมื่อมองดูตระกูลหลิงและตระกูลเกาที่ทยอยกันออกไปสายตาของเฟิงหลวนก็เปี่ยมไปด้วยจิตสังหารก่อนจะถามว่าพวกมันรู้ได้ยังไง เฟิงยี่ทำหน้าบึ้งตึงขณะมองสมาชิกตระกูลเกาที่รีบวิ่งเข้าไปยังส่วนลึกในหุบเขาแต่เขาก็ไม่อาจหาเหตุผลได้ หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งเขาก็ล้วงหยิบเขาสัตว์รูปร่างแปลกๆก่อนจะเป่าด้วยโทนเสียงต่ำอันเงียบเชียบ จู่ๆเสียงแบบเดียวกันก็มาจากด้านหลังของพวกเขาหลังจากนั้นเฟิงยี่ก็เริ่มเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างขึ้นมา คนของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายมาถึงที่นี่แล้ว ข้าไม่รู้ว่าพวกมันรู้ได้อย่างไร พวกเราต้องเปลี่ยนแผนเฟิงยี่สงบใจลงก่อนจะเป่าเขาสัตว์อีกครั้งครั้งนี้ เสียงเป็นโทนสูงปรีดและเร่งเร้า ภายในป่าเมื่อผู้อาวุโสของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายได้ยินเสียงเขาสัตว์ใบหน้าก็พลันมืดมัวเขาเปล่งเสียงคลุมเครือออกมาว่าไอ้พวกขยะ พวกเราเตรียมการมาอย่างดิบดี แต่พวกมันยังรู้ตัวอีกหรือเนี่ยไร้ประโยชน์สิ้นดีฟังข้าให้ดี ไอ้พวกสารเลว พวกมันรู้แล้วว่าพวกเราอยู่ที่นี่เพราะงั้นไม่ต้องไปซุ่มโจมตีแล้วฆ่าพวกมันให้สิ้นซากซะอย่าให้สมาชิกตระกูลหลิงหรือเการอดไปได้แม้แต่คนเดียว ผู้ฝึกวรยุทธ์ของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายโห่ร้องเพื่อตอบรับคำสั่งในทันที จากนั้นจึงพากันมุ่งหน้าเข้าสู่หุบเขาด้วยความเร็วเต็มพิกัด ในขณะเดียวกันเฟิงยี่ก็ตะโกนออกคำสั่งว่าโจมตี สีหน้าของเฟิงหลวนและผู้ฝึกวรยุทธ์ของตระกูลเฟิงคนอื่นๆเปลี่ยนไปสีหน้าของพวกมันเปี่ยมไปด้วยจิตสังหารเมื่อรู้ว่าตระกูลเก่าไม่ได้อยู่ในสายตาแล้วพวกเขาก็เริ่มหยิบธนูหอกทวนและดาบน้ำแข็งยาวก่อนจะวิ่งไล่ตามด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นดาบในมือของพวกมันคมกริบอย่างเห็นได้ชัด ท่ามกลางเสียงตะโกนอันโหยหวนแสงวิบวับอันเย็นยะเยือกราวกับหาฝนที่อยู่เหนือหุบเขาต่างพุ่งเป้ามาที่ผู้ฝึกวรยุทธ์ตระกูลเก่า เฟิงยี่ ตระกูลเฟิงจะต้องพินาศเพราะการกระทำของเจ้าในวันนี้แหละ เหลียวเหยียนระเบิดเสียงคำรามพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจู่ๆโป่งพองออกมาจากข้างในร่างที่มีน้ำหนักมากเกินไปนิดหน่อยของเขาหลังจากนั้นไม่นานพลังวิญญาณหมุนวนไปมาออกมาจากแขนเสื้อของเขาก่อนจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ามันรวมกันเป็นกลุ่มก้อนกำแพงวิญญาณที่ขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างที่พุ่งมาทางพวกเขาทำให้พวกมันไม่สามารถแทงเข้าร่างของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำความวิตกเล็กน้อยปรากฏขึ้นบนใบหน้าหล่อเหลาของเฟิงยี่เนื่องมาจากเสียงคำรามอันโกรธเกรี้ยวของเหลียวเหยียนอ หลังจากนั้นเสียงคำรามอันน่าขนลุกดังมาจากด้านหลังของเขาเฟิงยี่สงบใจลงทันทีก่อนจะกล่าวกับเหลียวเหยียนว่าพี่ใหญ่เหลียวถ้าพวกเราฆ่าทั้งท่านและสมาชิกตระกูลเหลียวทุกคนที่อยู่ที่นี่ จากนั้นค่อยไปหาข้ออ้างทีหลัง ท่านคิดว่าใครจะสงสัยตระกูลเฟิงว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้กันเล่าอีกอย่างดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายก็อยู่ที่นี่แล้ว ต่อให้ท่านรู้ความจริงตระกูลเฟิงอาจจะไม่จำเป็นต้องกลัวท่านเลยแม้แต่น้อย ยิ่งต่อไปให้พวกมันเคลื่อนที่ช้าลง เมื่อได้ยินคำพูดเช่นนั้น ผู้ฝึกวรยุทธ์ของตระกูลเฟิงต่างกระหยิ่มยิ้มย่องอย่างชั่วร้ายก่อนจะเปิดฉากโจมตีต่อด้วยความกระฉับกระเฉง เสียงคำรามอันน่าขนลุกที่มาจากด้านหลังตระกูลเฟิงครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้ก้นบึ้งในจิตใจของเหลียวเหยียนเย็นเยียบราวน้ำแข็งเขาไม่รอช้าตะโกนบอกว่าเกาอวีพวกมันใกล้จะมาถึงแล้วถอยออกจากหุบเขาเต็มกำลังเทือกเขาอาร์กติกอยู่ด้านหลังนี้แล้วมีพื้นที่กว้างขวางและสัตว์วิญญาณมากมายอยู่ที่นั่นด้วยที่นั่นมีประโยชน์ให้ใช้สอยเยอะกว่า เขาไม่จำเป็นต้องพูดมากไปกว่านี้เกาอวีและสมาชิกตระกูลเกาที่เหลือต่างโคจรพลังวิญญาณเอาไว้ทั่วร่างก่อนจะออกวิ่งราวกับเสือดาวที่ลอยอยู่กลางอากาศทิศทางของพวกเขาคือส่วนลึกของเทือกเขาอาร์กติก หุบเขาของภูเขาหมาป่าสวรรค์ทั้งแน่นหนาและแคบไม่มีจุดให้หลบซ่อนแม้แต่น้อยทันทีที่พวกมันไล่ตามมาทันสมาชิกตระกูลเกาก็ไม่มีโอกาสรอดอย่างแน่นอน การหนีออกจากหุบเขาเพื่อเข้าสู่เทือกเขาอาร์กติกอันกว้างใหญ่ย่อมทำให้หาที่กำบังได้อีกทั้งการปรากฏตัวของสัตว์วิญญาณก็จะช่วยกลบร่องรอยด้วยทำให้คนของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายและตระกูลเฟิงเกิดความลังเลด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงมีความหวังที่จะรอดชีวิตกลับไปมากยิ่งขึ้น เพื่อยืนยันการมาถึงของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายตระกูลเฟิงไม่ได้ลงมืออะไรเมื่อตระกูลเกาอพยพ ดังนั้นโอกาสทองจึงหลุดลอยไปในตอนนี้ตระกูลเกาทิ้งห่างไปไกลแล้วอีกทั้งยังมีเหลียวเหยียนผู้ฝึกวรยุทธ์ที่มีพลังระดับก่อเกิดขั้นต้นอยู่ด้วยคมดาบของพวกมันจึงพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้พวกมันตัดใจที่จะไล่ล่าอย่างบ้าระห่ำดังนั้นสถานการณ์แปลกๆจึงเกิดขึ้นภายในหุบเขาโดยมีตระกูลเกาเป็นฝ่ายหนีและตระกูลเฟิงเป็นฝ่ายล่าด้านหลังของพวกเขายังมีผู้ฝึกวรยุทธกาดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายไล่ตามหลังตระกูลเฟิงมาอีกด้วย หากมองภาพรวมก็จะพบว่าผู้ฝึกวรยุทธ์ของตระกูลหลิงอยู่ด้านหน้าสุดพวกเขาเองก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลบหนี เพราะพวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มที่วิ่งออกมาก่อนหลิงอวีฉีก็ทิ้งระยะไปพักหนึ่งก่อนจะแผลงศรออกไปตระกูลหลิงจึงหนีไปได้ไกลที่สุดในตอนนี้พวกเขาไปได้ไกลแล้วตั้งแต่อพยพออกจากหุบเขาตอนนี้กำลังเข้าสู่ป่าอันกว้างใหญ่ของเทือกเขาอาร์กติก ภายใต้แสงจันทร์กระจ่างชัดฉินเลี่ยยืนอยู่ใต้ต้นไม้ รอคอยให้ผู้ฝึกวรยุทธ์ของตระกูลหลิงเดินทางมาถึง ตอนที่หลิงอวีฉีกำลังเขียนจดหมายก่อนจะปลุกตระกูลหลิงคนแล้วคนเล่าด้วยวิธีที่ระมัดระวังเขาก็ได้ออกจากหุบเขาไปนานแล้วตอนนี้เขาได้แต่รออยู่ใต้ต้นไม้มาเกือบจะ15 นาทีแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงของผู้ฝึกวรยุทธ์วิ่งมาด้วยความเร็วเต็มพิกัดดังมาแต่ไกลฉินเลี่ยหรี่ตาเล็กลงก่อนจะหลบซ่อนอยู่หลังต้นไม้อย่างเงียบเชียบเพื่อกันไว้ในกรณีที่คนมาปรากฏตัวคนแรกไม่ใช่ตระกูลหลิงเขาไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุใด ฮ่าฮ่า เมื่อเขาเห็นร่างของหลิงเฟิงเขาก็ก้าวออกมาจากต้นไม้ก่อนจะยืนอยู่ด้านหน้าฝูงชน หลิงหญิงหลิงเฟิงหลิงซินและสมาชิกตระกูลหลิงคนอื่นๆหยุดฝีเท้าเมื่อเห็นเขาอยู่ไกลๆทุกคนต่างจ้องไปที่เจ้าโง่ด้วยความสงสัยเพราะอีกฝ่ายไม่ได้ทำตัวเหมือนอย่างทุกครั้ง เจ้าหนูถ้าเจ้าเข้าใจผิดขึ้นมา เจ้าจะต้องถูกตระกูลหลิงพิพากษาหลิงซินส่งเสียงฮือออกมาหลิงเฟิงขมวดคิ้วก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงต่ำเพื่อเป็นการยืนยันว่าเจ้าเห็นคนของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายด้วยตาตัวเองใช่ไหม ฉินเลี่ยพยักหน้าพลางถามว่านางอยู่ไหนเขาไม่เอ่ยชื่ออีกฝ่าย แต่ทุกคนก็รู้ว่าเขาหมายถึงใคร คุณหนูหนึ่งรั้งท้ายเอาไว้ นางเขียนจดหมายเพื่อส่งข้อความให้เหลียวเหยียนและตระกูลเก่า นางควรจะมารวมกลุ่มกับพวกเราได้แล้วหลิงหญิงจ้องเขาจู่ๆนางเกิดสนใจในตัวเขาขึ้นจึงถามว่าเจ้ารู้ได้ยังไงว่าเกาหยวนถูกฆ่า เจ้ารู้ได้ยังไงว่ามีคนจะไล่ตามพวกเราหรือว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเจ้าคอยสอดส่องบริเวณใกล้ๆนี้ให้ ฉินเลี่ยชำเลืองมองนางแต่ก็ยังเงียบไม่ยอมตอบคำถามที่นางถาม ขณะที่เขาอยู่ในสภาวะความสงบอันเลินเล่อหลิงหญิงไม่เคยแสดงนิสัยเป็นมิตรเลยสักครั้งและนางก็พูดคำที่ไม่รื่นหูอยู่บ่อยๆอะไรของเจ้าเนี่ยหลิงหญิงอุทานก่อนจะกล่าวด้วยความขุ่นเคืองว่าข้าทำให้เจ้าโกรธตั้งแต่เมื่อไหร่อ๋อข้ารู้แล้ว ตอนที่เจ้าแกล้งทำตัวเป็นเจ้าโง่ใช่ไหมก็เจ้าอยากแกล้งทำตัวเป็นเจ้าโง่เองนี่อย่าบอกนะว่าเจ้ารับความเห็นที่พวกข้ากล่าวในตอนนั้นไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ฉินเลี่ยยังคงไม่สนใจนาง เจ้าไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นไปหน่อยเหรอ ไอ้เด็กอวดดีหลิงซินจ้องเขาพลางตะโกนว่าอย่าให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดเลยจะดีกว่าไม่อย่างนั้นตระกูลหลิงได้ตกที่นั่งลำบากแน่ เจ้าไม่มีทางลอยนวลไปจากเรื่องนี้ได้เช่นกัน หุบปากหลิงเฟิงต่อว่าในเมื่อเขาเห็นมากับตาย่อมไม่ใช่การเข้าใจผิดแน่ถ้าเขาไม่แจ้งพวกเรา ป่านนี้พวกเราคงตายด้วยน้ำมือของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายไปแล้ว ทุกคนจะถูกสังหารคนแล้วคนเล่าโชคชะตาของคุณหนูหนึ่งและหลิงหญิง ก็จะเลวร้ายยิ่งกว่า ฝูงชนเริ่มสั่นสะท้านไปถึงกระดูกเมื่อได้ฟังสิ่งที่หลิงเฟิงกล่าวก่อนจะเริ่มคิดตามแม้แต่หลิงหญิงผู้ไม่พอใจฉินเลี่ยก็ไม่พูดไม่จาอะไรอีกมีความหวาดกลัวจางๆรั่วไหลออกมาจากดวงตาเจิดจ้าของพวกเขา ฝูงชนต่างพากันเงียบกริบ หลังผ่านไปสักพักหลิงอวิชีก็มาถึงในสภาพที่หน้าผากซีดเผือดที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อเห็นได้ชัดว่านางรีบวิ่งมาด้วยความเร็วเต็มพิกัดเมื่อเห็นเหล่าสมาชิกยังรอนางอยู่นางจึงตะโกนว่าทำไมพวกเจ้ามัวแต่ยืนเฉยโดยไม่ทำอะไรทำไมถึงไม่รีบหนีล่ะ คุณหนูหนึ่งหลังจากท่านแผลงศรไปแล้ว ท่านเห็นความผิดปกติอะไรหรือไม่หลิงซินถาม ข้าไม่กล้าอยู่ดูหรอกรอยยิ้มของหลิงอวิชีคมคืนนางหาโอกาสสูดลมหายใจเข้าไปก่อนจะกล่าวว่าตอนที่ข้าไล่ตามพวกเจ้าข้าได้ยินเสียงการต่อสู้มาแต่ไกลอาจจะเป็นการโจมตีจากตระกูลเฟิง ใบหน้าของทุกคนพลันซีดเผือดในทันทีในตอนนี้พวกเขาต่างได้ข้อสรุปว่าสิ่งที่ฉินเลี่ยกล่าวมาล้วนเป็นความจริง พวกเจ้ายังจะมัวยืนบื้ออะไรอีกหลิงอวิชีตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดน้ำเสียงของนางหวัดหวั่นอย่างเห็นได้ชัดถ้าพวกเราไม่รีบไปจากที่นี่ภายในคืนนี้คนของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายจะไล่ตามร่องรอยของพวกเราทันภายในเวลา1 วัน หลังจากนั้นฝูงชนต่างพากันหนีไปยังส่วนลึกของเทือกเขาอาร์กติกด้วยความเร็วเต็มพิกัดในตอนนี้สีหน้าของทุกคนล้วนหนักอึ้งที่ด้านหลังของพวกเขารู้สึกได้ถึงความกดดันอันสุดจะยัง ตามข้ามาฉินเลี่ยผู้เงียบมาพักหนึ่งจู่ๆก็ไปอยู่ด้านหน้ากลุ่มราวกับลูกธนูก่อนจะตะโกนเสียงต่ำว่าด้านหน้านี้มีรังสัตว์วิญญาณมากมาย พวกเราต้องหลีกเลี่ยงไม่อย่างนั้น พวกเราจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆก่อนที่ตระกูลเฟิงหรือดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายจะมาถึงเสียอีก ทุกคนต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกสนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น